โอ้ยมาเบีย
ครับ สวัสดีครับ
ดน้องทำไมอะลูก
เพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสดีๆนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มเสี่ยเอกนะครับ เขาปัทวีนะครับ วันนี้พอดีเสี่ยเอกนะครับ เอา
มันคมเอง
ลูกๆนะครับ มา อาบน้ำนะครับ อาบน้ำขัดสีชวีวันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ
ลูกชายมโนกครับลูกชายมโนก
ลู กชายมโนกนะครับ อายุ1 ขวบ
ถึงขวบ
1 ขวบเต็มพอดี นะครับ นี่นะครับ เสี่ยเอกครับ ดูแลดีมากนะครับ ดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะครับ
ลูกยังไม่อาบน้ำให้เลยอ่ะ
<laughs> ลูกยังไม่อาบน้ำให้ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ดูท้ายนะครับ ดูท้ายแข้งขานะครับ นี่น้องเพชร
ผมว่าไม่มีลูกครับ
น้องเพชรภูแพง นะครับ น้องเพชรภูแพงนะครับแต่คนละแม่
พระเอง ผมว่าเพชรไม่มีลูกกี่ว่าไม่อาบน้ำให้ลูกอ่ะ
นะครับ นี่ เพชรภูพิงนะครับ มาดีแล้ว หน้ารอ เขาตรง
ส่งไปให้อาจารย์พิชาดูดิ
นะครับ ฝากถึงอาจารย์ปรีชาด้วยนะครับนี่ลูกชายขอบคุณมากๆครับที่
ขอบคุณด้วยว่าที่แบ่งปันลูกชายพระนกให้ครับ
แบ่งปันมาให้ลูกศิษย์ดูแลต่อนะครับ
เดี๋ยวไปขอไอ้ตัวมันนะครับฝีอ่ะ
นี่นะครับ สายนี้คือสายมโนกนะครับ สายมโนกนะครับ ออกมาจากข้อครูปรีชาโดยตรงนะครับ หล่อทั้งคู่นะครับ
รอ รอมันพ่อ
ตอนนี้มีคนมาเปิดให้ราคาสูงอยู่เหมือนกัน แต่เราขอเก็บไว้ก่อนนะครับ
5 ล้านครับ5 ล้าน
<laughs> นี่ครับเสี่ยเอก
พี่ชายขายไป9 ล้านใช่ไหม
นะครับ ล่าสุดพี่ชายนะครับ พี่ชายของ
แพง
เพชรภูแพงกับปานตะวันนะครับ เพชรภูพิงกับปานตะวันครับ ล่าสุดราคาตัว9 ล้านนะครับ นี่น้องชายของเขานะครับ ลูกน้องชายนะครับ น้องชายคนละแม่นะครับ พ่อเดียวกันคือพ่อเจ้ามโนกครูปรีชา นี่ หล่อทั้งคู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่แข้งขาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อัตลักษณ์มาครบ หล่อทั้งคู่นะครับ นี่ ตอนนี้แค่1 ขวบ ครับ นี่เสี่ยเอกนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้เย็นเลยเนี่ย
อยู่กับควายเงินล้าน
เย็นสบาย
<laughs>
ตาไปโดนอะไรมา
อยู่กับควายเงินล้านนะครับนี่เสี่ยเอกดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เย็นไหม
<laughs> รอทั้งคู่ นะครับ
เริ่มมา
นี่นะครับ เสี่ยเอกตอนนี้นะครับเริ่ม นะครับ
เดี๋ยวมาเจอกันที่งานประกวดนะครับ
เริ่มนะครับ ตอนนี้ทำ ฟาร์มใหม่นะครับก็คือเบื้องต้นเสี่ยเอกก็ทำได้ประมาณเดือน2 เดือนนะครับ ความคืบหน้าก็ไปได้ไวมากนะครับ นี่นะครับเพื่อเตรียมรองรับนะครับในส่วนของ พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ที่จะเข้ามาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 90% แล้วนะครับ นี่ฟาร์มเสี่ยเอกนะครับ ครับ ด้วยงบประมาณที่ ตอนนี้น่าจะ ประมาณ300,000 กว่าแล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะทำเป็นมาตรฐานที่ ให้ควายเป็นอยู่อย่างดีนะครับ รถมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม <laughs> นี่
มดกินไม่ได้ก็อยู่ในรัง
นี่ครับเสี่ยเอกนะครับนี่เสี่ยเอกเขาปัตตวี <laughs> มีความสุขมากครับดูแลนะครับอยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับคือบรรยากาศดีนะครับอากาศดี นะครับ
เอออากาศดีจริง
อากาศดีมากนะครับ
เย็นสบาย แล้วเอกเนาะ
วิวรอบๆนะครับวิวรอบๆก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ นี่เป็นทุ่งนา นะครับเสี่ยเอกก็ปลูกหญ้าไว้ประมาณ
10 ไร่
2 ไร่
12 ไร่
12 ไร่แล้วนะครับเพื่อเตรียมรองรับนะครับ รองรับควายที่กำลังจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ช่างระดับฝีมือทั้งนั้นนะครับที่มาช่วยทำงานนะครับ
ระดับฝีมือจากอินเตอร์ครับมาจากอินเตอร์เลยครับ
นี่ ระดับฝีมืออันดับต้นๆของจังหวัดอุทัยนะครับนี
ส่งมาจากอินเต่อร์เลยครับผม
<laughs> คือดูรอบๆนะครับ พื้นที่รอบๆ นี่ คือ ขอโชว์อีกครั้งนะครับขอ ลูกมัดชายมโนก นะครับ เลี้ยงดูเป็นอย่างดี นะครับ แค่1 ขวบนะครับ ความหล่อนะครับ ความหล่อความคมนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ เพชรภูพิงปานตะวัน นะครับ ลูกชายมะโหนก ฝากติดตามด้วยนะครับ จะพยายามอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ เจ้าสองตัวนี้นะครับ ความหล่อออกมาเรื่อยๆนะครับ
ไป
นี่
ไปดิ
อ๋อ
ไปดิ
มันไปโดนอะไรเนาะมันเลยเปียวเลย
นี่นะครับ ลูกลุงเพชร
ไปโดนลูก
นี่ลูกสาวลุงเพชร นี่ เสี่ยเอกถูกหวยนะครับ เหมือนถูกหวยเลยนะครับ ได้ลูกมาเป็นตัวเมียอีกด้วย นี่
<laughs> หัวโหนกอีกอย่างเลย
ตัวเล็กลูกใครพี่เอกตัวเล็ก
ลูกเจ้าขวัญครับ
ลูกเจ้าขวัญ
ออกวิบัติกำลังโพสเจ้าขวัญนะ
นี่ลูกเจ้าขวัญนะครับ เรากำนันโป๊ตนะครับ
สวย
นี่คือแม่เขานะครับ นี่คือแม่เขานะครับ แม่เขาเป็นลูกลุงเพชรใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นลูก
นี่แม่เขาเป็นลูกลุงเพชรนะครับ นะครับ ดูอัตลักษณ์นะครับ เขา หน้าตานะครับ ออกไปทางลุงเพชรนะครับ
ดูรังนมอะ
ตัวนี้เสี่ยเอกเขา ได้มานะครับ ก็คือเก็บไว้เป็นแม่บล็อกนะครับ ในส่วนของคอก <laughs> นี่ตัวเล็ก
ไปมันจับ
ตัวเล็กนะครับ ลูกเจ้าขวัญนะครับ พ่อเจ้าขวัญนะครับ แม่เป็น ลูกลุงเพชรนะครับ นี่
ตันตึกเลย
ดูนะครับ ตันตึกเลย
คอตึกเลย
นะครับ นี่
แม่มาแล้วลูก
นี่แม่ก็อาจจะห่วงลูกนิดนึงนะครับ ห่วงลูกนิดนึงนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ทรงเขานะครับ ทรงเขากระบาลหน้าตานะครับ ออกไปทางลุงเพชรนะครับ
หมูบิดแล้วนี่
นะครับ นี่ นี่นะครับ หูบิดด้วยนะครับ เราหูบิด นะครับ
หมูบิดแล้วบิดแล้ว
เราหูบิดนี่คือ
เรา
เป็น
แกะครับ
เราเป็นของลุงแกะลาดยาว นะครับ พี่เอกช่วยอธิบายหน่อยว่า ควายแม่นี้ได้มาจากที่ไหนครับ
ได้มาจากลาดยาวครับ
ได้มาจาก
พอดีหมอไก่ เอามาให้ครับ
หมอไก่นะครับเอามาให้
ครับผม
นะครับ
หมอไก่แบ่งปันมาให้ตัวหนึ่ง2-3 ปีที่แล้วนะครับ
ตัวนี้ มีคนมาขอแบ่งอยู่เรื่อยนะครับ
ครับผมเดียวิทย์เจกุ้งครับ
เสียวิทย์เจ๊กุ้งเสียวิทย์ลาดยาวใช่ไหมครับ
ครับผม
เสียวิทย์ลาดยาวมาจีบหลายๆครั้งนะครับแต่
ไปครั้ง
4-5 ครั้งติดต่อกันนะครับ แต่เสียเอกก็ยังตัดใจปล่อยไม่ได้นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเขาเป็นลูกของลุงเพชรนะครับ เป็นลูกของลุงเพชรนะครับ ความสูงรูปร่างนะครับก็
หน้าใหญ่
สวยนะครับ ระดับเซียนควายหลายๆท่านนะครับก็คือเข้ามาดูนะครับแล้วขอแบ่งไปเรื่อยนะครับแต่เสียเอกก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะปล่อยออกไปนะครับเพราะว่า เหล่าของ กำนันโป๊ตนะครับแล้วก็ในส่วนของสายพันธุ์ดีๆนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เรารู้ประวัติความเป็นมาของเขานะครับ ซึ่งเรารู้ว่าต้นตอมาจากตรงไหนนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวนี้ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นแม่บล็อกในส่วนของคอก
สวย
นะครับ นี่ครับเพิ่งคลอดใหม่ได้ประมาณถึงเดือนไหมครับพี่
ยัง คลอดวันที่22
โอ้ยังไม่ถึง10
วันที่ 22นะครับยังไม่ถึงเดือน
2
นี่นะครับน่ารักนะครับ
ยังไม่ถึง10 วันเลย
น่ารักมาก
เนี่ยวันที่22เนี่ย
กำลังต้องการพักผ่อนนะครับ
อุ้มมาดูดิ
เดือนอะไรวะ
นี่นะครับ
ไอ้มะปาง
นี่ อุ้มนะครับอุ้มน่ารัก <laughs>
ใหญ่ไหมล่ะ เนี่ยจับดิ ฮะ
ตัวนี้มันจะทักไอ้นี่หน่อยนี่
จับ ดูคอที่ตันตึกเลยฮะ
นี่ ขอตามตึกให้ลูกดีมากนะครับ ตัวนี้ก็มีคนมาขอแบ่งเรื่อยๆนะครับ แต่เจเอก็ยังไม่ปล่อยนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้องมาขอแบ่งก็ยังไม่ปล่อยนะครับตอนนี้ยังตัดใจไม่ได้บอกว่าตัดใจไม่ได้จริงๆนะครับ
ได้ไม่ได้
แล้วเป็นตัวเมียด้วยนะครับ
หนา
เป็นตัวเมียด้วย <coughs> แต่เป็นตัวเมียนี่มันเหมือนกับ
หนา ได้ 10 วันนะ
เออ
ได้10 กว่าวันนะครับ
ไหนไหนไหน
ดู
พ่อดีเรา
จะหนี
แม่ก็มาดีนะครับ
ไอ้หนีไหนแล้ว
เหล่าควายยักษ์ทั้งคู่นะครับทั้งพ่อทั้งแม่
มาแล้วแม่มันมา
นะครับ
ก็มาละนี่แม่มา
พี่เอกมีตัวไหนพี่มีตัวไหนแนะนำอีกไหมพี่ตัวไหนที่
ฮะ
ตัวโปรดที่
นี่
นี
นี่
่
มาแล้วลูกเขากลาง
ตัวนี้จอง
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้พี่ครับ
ดีนะครับ
กลางเลย
นี่คือพี่เขานะครับ พี่เอกช่วยแนะนำหน่อยช่วยมาใกล้ๆหน่อย
นี่พ่อเป็น เจ้าเพลินครับพ่อคือเจ้าเพลิน
พ่อเจ้าเพลินนะครับ
ที่ออกไปจากบ้านลุงยูนครับ
พ่อเจ้าเพลินออกไปจากบ้านลุงยูนนะครับ
ครับผมออกไปจากบ้านลุงยูน
เจ้าเพลินนี่เป็นลูกใครครับเจ้าเพลิน
เจ้าเพลินเป็นลูกเงินอุทัยครับแม่เพชรครับ
เจ้าเพลินเป็นลูกเงินอุทัยกับแม่เพชรนะครับ
ครับผมของลุงยูนครับ
นี่นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า เดี๋ยวพี่เอกช่วยเดินไปแนะนำหน่อยพี่ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับเราก็พยายาม <laughs> ติดตามสายพันธุ์ของเขานะครับว่า นะครับ เขามาจากสายพันธุ์ตรงไหนนะครับ ก็จะมีแม่ลูกอ่อน นะครับ ก็เจ๊เอกเหมือน ถูกเรียกรางวัลใหญ่หลายๆตัวเลยครับปีนี้ตัวเมียเกือบทั้งหมดนะครับที่คลอดมาใหม่ นะครับ นี่ นะครับ ก็ นี่นะครับ
นี่ครับลูกเจ้าเพลินนะ
<coughs> นี่ลูกเจ้าเพลินนะครับ ลูกเจ้าเพลินนะครับปู่เขาเป็นเงินอุทัยนะครับ ปู่เขาเป็นเงินอุทัยนี่ครับ ตัวนี้เลย นะครับ ของเงินอุทัย นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ มีคนมาจีบหลายๆครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่ปล่อยออกไปนะครับชืบนี่ นะครับ
ทำไรปะ
นะครับมีตัวไหน นี่ เป็นตัวไหนนะครับนี่ เราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับบางทีก็ อาจจะเปรียวนิดนึง นะครับ นี่ตัวเล็กเดินตามแม่ตัวเล็ก
เดินไป
<laughs> เดี๋ยว เดินตามไปดูหน่อย <laughs> นี่คอกเสียอีก
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับเสียเอก นะครับควายค่อนข้างที่จะ หลายตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน่าจะ ผสมนะครับผสมพันธุ์เนาะ
ครับ
ให้พ่อดีๆ
เดี๋ยว
นะครับ
ใส่ น้ำเชื้อครับ จะใส่น้ำเชื้อ จะผสมเทียมแล้วครับ
นี่ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ